สวัสดีค่ะ วันนี้เอิญพาพี่น้องมาหาหน่อไม้ตีนเขาเด้อจ้ะ ลอดถนนอันข้างๆเขาไปนี่ละจ้ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ นี่แม่จ้ะหน่อไม้เนาะจ้ะ เพิ่น เพิ่นอันเกิดล่อเอิญอยู่นี่ล่ะไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ ปั๊มเลยจ้ะบัดนี้ โอ้ยเสียมหักไหม บักไงแม่จะเสียมสู่บ่ได้เสียมหักเลย นะ <laughs> หน่อไม้ใหญ่ เสียมเพิ่นเอาบ่อยู่เด้อจ้ะ เออ นี่จ้ะ ปั๊มเอา นี่แต่นอยใหญ่ๆ เสียมหักเบิดจ้ะ นี่จ้ะ ไปต่อจ้ะ มึงแน่ อันหมูขุดหน่อไม้ทิมไหมจ้ะ คุณน่ะ หลุมเพิ่นขุดเลิกอีหลีเด้จ้ะ บ่แม่นธรรมดาหมูอยู่ในไร่ ไปเบิ่งหน่อไม้กันต่อจ้ะ ห้อยหมูขุด เลิกคัก ขึ้นเขาเนี่ยอัน หน่อไม้เพิ่นใหญ่นะจ๊ะ เอาเท่าที่เอาได้จ้ะ เห็ดปวกกำพร้า <laughs> มีอยู่ดอกเดียวจ้ะ เห็นไหมจ้ะหน่อไม้ ห้อยหมูดุดไหม เดี๋ยวเอิญสิพาไปเบิ่งอันหมูเพิ่นควัดเอาเด้อจ้ะ คักขนาดเลย คุณน่ะ เป็นหลุมจังสิล่ะค่ะเก่งมากเลย เนี่ยเพิ่นกัดทิ่ม เปลือกหน่อไม้ เก่งคัก หมดลายจ้ะ หมดงามเลยกัดเก็บเด้อจ้ะ งามๆเลย ติดไหมจ๊ะ โอ้ย โอ้ บักใหญ่เสียดายเลยจ้ะบ่มีเสียมขุดลงเลิกๆเนาะ เอ้ย เสียดายอยู่จ้ะ บ่ได้ขุดเต็มที่นะจ้ะ จะเต็มถังแล้วจ้ะ มีแต่งามๆ หน่อไม้อันบนเขาในแห้งขุดแห้งเจอเด้อจ้ะ เสียมไหมเนาะ กำลังจะออกในกระไรบ่มีเสียมขุดเพิ่นเนาะ อืม เอาเท่าที่เอาได้นี่ละจ้ะ เสียมหักอะ ซ่อมก็บ่ได้บ่ได้เอามีดใหญ่มาเนาะ พอดีต้มพอดีต้มงามๆทั้งนั้นเลย เออเสียดายเสียมดิจ้ะ หมูเพิ่นขุดเพิ่นเอาบ่ได้ <laughs> เอ้ย ฮ้อนหลายมื้อนี้เดี๋ยวกระแดดเดี๋ยวกระตกจ้ะมาเลยเนาะ อากาศแปรปรวนเด้อจ้ะที่นี่ อืม อืม <laughs> หมูเอาบ่ได้เอิ้นเอา เบิ่งห้อยแตกหน่อไม้เนี่ย หน่อใหญ่เด้นี่จ้ะแต่ว่าเสียมหักบ่ฮู้สิเฮ็ดจังใดไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ อุ้ย ดูดมีด โอ้ บดดุกดิกเลยไหมจ๊ะ ตายตายตาย โอ้ <laughs> หน่อใหญ่คักเลยจ้ะมันน่ะ หน่อไม้ใหญ่เนาะจ้ะ เอิญจะพาพี่น้องกลับบ้านแล้วเนาะจ้ะ เอิญพามาล้างหน่อไม้อยู่ทะเลนี่ ป่าที่เอิญหาก็อยู่ตรงนี้ละใกล้ๆนี่ละจ้ะ รอรอทะเลรอรอถนนตีนเขาเนี่ยจ้ะมันเป็นเกาะเนาะจ้ะ นี่จ้ะหน่อไม้ของเอิญเนาะจ้ะ ล้างเสร็จละ ก็ได้เต็มทางดีดอกจ้ะ ถ้าจังใดคลิปนี้เอิญกะเสียไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเอิญฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญนำเด้อจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่เมตตาเอิญมาตลอดเนาะจ้า สวัสดีค่ะ